สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ผมมีสิ่งดีๆเกี่ยวกับ การรักษาโรคทุเรียนมาแบ่งปันครับ ที่เพื่อนๆเห็นก็คือแผลบริเวณที่เป็นแผลน้ำเยิ้มนะครับ ผมได้มาเจอตอนเช้าเมื่ออาทิตย์ก่อนครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาแบ่งปันเรื่องการใช้ปูนแดงปูนกินหมากทาบาดแผลนะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจเคยใช้หรือไม่เคยใช้นะครับ แต่ส่วนมากก็จะเคยใช้ปูนแดงทาแผลน้ำเยิ้มนะครับ ซึ่งปูนแดงตัวนี้ถ้าปกติแล้วนะครับ เขาจะเป็นสีปูนแห้งแบบนี้นะครับ จะเป็นสีปูนแห้งนะครับ ไม่มีเปลี่ยนเป็นสีอื่นนะครับ ตัวนี้ให้สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ถ้าปูนแห้งไม่เปลี่ยนสีปรากฏว่าในแผลทุเรียนของเราไม่มีเชื้อไฟทอปเทอร่าอยู่นะครับ แต่ถ้าเมื่อปูนแดงของเราเปลี่ยนสีนะครับ นี่ครับ กลายเป็นสีดำหรือกลายเป็นสีน้ำตาลสีม่วงนะครับ อันนี้สันนิษฐานได้เลยนะครับว่าในแผลทุเรียนของท่านอาจมีเชื้อไฟทอปเทอร่าหรือว่าเชื้อฟูซาเรียมอยู่นะครับ ให้ใช้สารเคมีบางตัวนะครับเข้ามายับยั้งครับ หรือว่าจะใช้น้ำหมักจากเปลือกมังคุด หรือว่าจะใช้ไตรโคเดอร์มานะครับ ผสมดินแล้วก็ทานะครับ อันนี้ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าเพื่อนๆปล่อยไว้นะครับ เมื่อปูนแดงเปลี่ยนสีแบบนี้นะครับ อันดับต่อไปเขาก็จะมีน้ำไหลเยิ้มออกมานะครับทำให้แผลลุกลามออกด้านข้าง แล้วก็จะรักษาได้ยากยิ่งขึ้นครับ วันนี้นำเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม และก็เป็นกำลังใจให้ช่องของผมโดยดีเสมอมาครับ กราบขอบพระคุณครับ